น่าจะเป็นเห็ดกินได้นะครับ ดู เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้นะครับ เป็นเห็ดผึ้งนะครับ หรือว่าเห็ดเพิงนะครับ เห็ดผึ้งนี่ก็จะมีอยู่หลาย แบบนะครับ ชนิดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเห็ดผึ้งนะครับ ข้างใต้มันก็จะเหมือน รังผึ้งนะครับ ดอกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ดูกับมือผมนะครับ ไม่ค่อยเห็นดอกใหญ่ขนาดนี้นะครับ ปกติจะเห็นแค่ ประมาณนี้เองนะครับ แต่ดอกนี้นี่บานใหญ่มากนะครับ ก็มีอยู่ดอกเดียวนะครับ เดี๋ยวเอามาดูนะครับ โดนน้ำฝน ตก ตกมา นี่ครับ เห็ดผึ้งนะครับ ก็เป็นเห็ดที่กินได้นะครับ ข้างใต้น่าจะมีหนอนนะครับ ปกติเห็ดมักจะชอบมีหนอน ถ้าดอกไม่ สดไม่แบบ ถ้าบานมากมันก็มักจะมีหนอนครับ ดอกใหญ่มากนะครับ สมบูรณ์มากดอกนี้ เห็ดผึ้งนะครับ หรือว่าเห็ดเพิงนะครับ กินได้นะครับ แต่ว่าดอก นี้ใหญ่พิเศษนะครับ